สวัสดีครับ ผมกล้านะครับ ก็มาพบกันนะครับในวันศุกร์แบบนี้นะครับ กับส่องไกลสตอรี่ส่องไกล แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ ซึ่งก็ ที่เกริ่นไว้กับคลิปเมื่อวันก่อนที่จะมาพูดถึงฟุตบอลไทยของเกมเมื่อวันก่อนเนี่ย วันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ วันพฤหัสนะครับไม่ใช่พฤหัสเลยพฤหัสนะฮะ ก็พฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสองทีมที่ลุ้นแชมป์อย่าง ทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดที่ออกสตาร์ทมาได้ ดีมากนะครับ คือบุรีรัมย์เนี่ยชนะ รวดมาเลย แล้วก็เกมเมื่อวานก็ชนะด้วย ส่วนแบงคอกก็กลับมาสู่ฟอร์มที่ควรจะเป็นนะครับ ได้ ประตูแรกไม่ช้า ได้ประตูสำคัญช่วงท้ายครึ่งแรก แล้วก็ ประตูปิดกล่องอีกทีหนึ่งคือ ช่วงจบเกม ช่วงท้ายครึ่งหลังที่ เป็นการอาศัยความผิดพลาดของ ฝั่งนครปฐมเขานะครับส่วนเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงสองทีมนี้แหละครับว่าการเก็บสามแต้มด้วยสกอร์ สามศูนย์ เนี่ยทางบุรีรัมย์แล้วก็ทรูแบงคอกเนี่ยมัน มัน มันเป็นยังไงบ้างกับทิศทางในฤดูกาลนี้ที่อาอย่างบุรีรัมย์เนี่ยมีฟุตบอลถ้วยรออยู่ถึง ถ้าเกิดนับนิ้วเนี่ยคือห้ารายการนะเพราะว่าเขามี เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับแล้วก็มี Shopee Cup หรือว่า Asian Club Championship แล้วก็มีสามถ้วยในบ้านเราด้วยซึ่งโปรแกรมเขาเยอะเนี่ยขนาดทีมเขาก็เลยใหญ่ส่วน ทรูแบงคอกเนี่ยนะครับก็จะมี เอ เอฟ ซี Champions League สอง ที่ ยังอยู่ในกลุ่มที่น่าติดตามเพราะว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่แบงคอกจับฉลากมาจับฉลากมาแล้ว ดวงดีนิดนึงอ่ะมีความดวงดีนิดนึงที่โปรแกรมไม่ค่อยใหญ่มากนะครับก็ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับก็ฝากและฝากแชร์เลยครับวันนี้ก็มาเบาๆครับจะพยายามไม่ให้ยาวไปกว่าห้านาทีนะครับ แต่คือพูด เกริ่นมาระหว่างขับรถนี่ก็ปาไปแล้วสองนาทีนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเริ่มที่บุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวมาพูดถึงสี่กิมมิคครับในเวลาเพียงสามนาทีตรงนี้นะครับกิมมิคที่หนึ่งของบุรีรัมย์นะครับก็ พอเห็น สามศูนย์ ในเกมเจอขอนแก่นกับสภาพอากาศที่ไม่ดีนักฝนตกก่อนเกมน้ำขังเป็นแบบสะท้อนแสงขึ้นมาเลย คือมันเห็นชัดมากแปลว่าถ้าเกิดกล้องมันเห็นจากพื้น ขนาดนี้เนี่ยแปลว่ามันน้ำมันเจิ่งมากนะครับมันเล่นยากมากแต่ก็เอาตัวรอดได้จากสามประตู ก็ต้องยิงคมๆแบบเจ้าสุภชัยแหละหนึ่งลูกแล้วครับแล้วก็มีอีกสองลูกที่ลูกตอกส้นของคริสเปมแล้วก็ลูกยิงเต็มเท้าของวิสโซลีเชื่อว่าจุดนี้เป็นจุดที่บุรีรัมย์ได้ วางหมากไว้แล้วหมายถึงว่าก็รู้ว่าถ้าเกิดเจอสนามคู่แข่งที่เป็นเกมเยือนเนี่ยเวลาไปเยือนเขาเนี่ยแล้วเจอสนามแบบนี้จะเล่นยังไงซึ่งก็เห็นแล้วว่าบุรีรัมย์มีการ จะไม่เชิงว่าซ้อมมาก็ไม่ใช่เป็นเหมือนเป็นการตั้งใจที่จะเล่นแบบนี้ให้ได้คือเล่นบอล กึ่งๆโด่งๆหน่อยในระยะทางสั้นนะ short short distance แต่เป็นบอลแบบเหมือนโด่งนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้จ่ายบอลง่ายขึ้นแล้วก็อาศัยการจบที่เฉียบคมในกรอบเขตโทษก็เห็นแล้วว่าการจบสกอร์เฉียบคมจากทั้งสามลูกแล้วก็อีกมากมายที่มีลุ้นอยู่เนี่ยผมว่าบุรีรัมย์ปีนี้ เรื่องของการจบสกอร์การ การทำประตูอ่ะไม่น่าเป็นปัญหาแล้วปัญหาคือระวังอาการบาดเจ็บมารบกวนดีกว่าโปรแกรมมันเยอะจัดนะครับส่วนอีกข้อนึงเป็นกิมมิคที่จะเห็นแล้วว่าบุรีรัมย์จะเก่งในปีนี้เลยก็คือตัวต่างชาติแตกต่างจริงครับ ตัวไทยเนี่ย มันก็เป็นนักเตะที่ระดับ เทพของเมืองไทยอยู่แล้วนะครับแต่แต่พอมาดูเชฟต่างชาติเนี่ยถ้าเราเอาเชฟต่างชาติมาเป็นแกนหลักนะครับแล้วเอาตัวไทยไปเสริมเนี่ยมันแปลว่าตัวไทยทุกคนสามารถเสริมชุดนี้ของบุรีรัมย์ได้หมดเลยนะครับ มีตัวไทยที่เติมมาปีนี้เกมนี้เป็นเกมที่สองคือเทียทรเนาะนะครับลงมาทีมรางหน่อยนะครับแล้วก็ยังมีตัวไทยที่เติมในตำแหน่งต่างๆเรียกได้ว่าแต่จากเดิมเนี่ย บุรีรัมย์เคยลองใช้ผู้เล่นดาวรุ่งไทยเป็นตัวขับเคลื่อนแล้วก็เอาต่างชาติมาเติมเนี่ยปีนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นต่างชาติยืนแล้วก็ให้ตัวตัวตัวไทยมาเติมตามช่องต่างๆนั่นแปลว่า เหมือนทิศทางฟุตบอลไทยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วสักพักหนึ่งก็จะกลับไปอยู่โหมดเดิมคือพึ่งต่างชาติเพื่อหวังผลการแข่งขันนะครับอ่ะนั่นคือบุรีรัมย์ครับแต่ผมเชื่อว่าปีนี้น่าดูน่าเชียร์ดีไม่ดีห้าแชมป์ก็ยังไม่ไกลเกินเอื้อมแม้ว่าใน Shopee Cup หรือว่าอาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพเนี่ยพวกเขาจะแพ้ต่อคองกันฮานอยมานะครับ ข้ามไปที่แบงคอกครับโอ้โหพอจะพูดสี่ประเด็นแม่งปาไปห้านาทีแล้วก็ขออนุญาตเกินเวลานะครับก็เดี๋ยวพูดถึง แบงคอกกับสองประเด็นที่ยังพอ มีลุ้นกับการลุ้นแชมป์ลีกแล้วก็แชมป์ในรายการอื่นๆที่มีอยู่ของทางฝั่งแบงคอกเขานะครับข้อแรกครับ ปีนี้ต่างชาติผมว่าดีกว่า ปี ที่มีอยู่ที่มันผ่านมานะครับปกติอ่ะถ้าเกิดนับสิบปีของแบงคอกนะครับสิบปีในยุคที่เป็นการเข้ามาจาก ยุคเก่าเนี่ยมาในยุคนี้เนี่ยสิบปีพอดีสิบปีกว่าๆหรือซ้ำน่าจะเป็นปีที่สิบเอ็ดมั้งพวกเขาเนี่ย มีคอนเซปต์หลักคือต่างชาติต้องจ้าบแล้วก็ ตัวไทยก็ระดับประเทศที่หลายทีม แบบว่า อาจจะเริ่มมีความ เขาเรียกว่า motivate น้อยลงก็เลยมาอยู่แบงคอกอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงคือนักเตะหลายคนที่ฟอร์มดีในลีกกับทีมอื่นแล้วก็ต้องการความ ambition ทะยานมากขึ้นก็เลยย้ายมาอยู่แบงคอกนะครับซึ่งก็เป็นอย่างนี้จริงแล้วก็พอปีนี้เนี่ย เป็นอีกหนึ่งปีที่แบงคอกเลือกต่างชาติได้โอเคนะครับมูเซนอัลกาซานีเดี๋ยวรอดูฟอร์มหน่อยนะครับแล้วก็ยังมี ตัวที่เอาเข้ามาอีกคนหนึ่งคือริสโลซิฟโควิชนะครับที่เล่นได้ดีเลยก็อย่าเจ็บแล้วกันเนาะแล้วก็ตัวที่เข้ามาอีกคนหนึ่งลูก้าแอสซิสเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยดูฟอร์มกันหน่อยเพราะว่าเพิ่งลงสนามมาไม่นาน นะครับก็ดูแล้วเนี่ยต่างชาติปีนี้แบงคอกน่าเชียร์กว่าเดิมนะครับมีมาวุฒเอดยืนพื้นอยู่เหมือนเดิมแถมเป็นการล้างไพ่ตัวเก่าๆที่ อาจจะ ไม่ตอบโจทย์มากนักเช่นอายุก็ปล่อยไปแล้ววันเดอร์ลุยส์เป็นต้นอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยก็จะได้เห็นแล้วว่าแบงคอกปีนี้ เชฟค่อนข้างดีในแง่ของต่างชาตินะครับ ข้อสองครับข้อสองตัวไทยนะครับที่เป็นกุญแจสำคัญนะครับตัวไทยในแบงคอกชุดนี้นะครับ ผมไม่ได้บูลลี่หรือปรามาสเขานะแต่เขาอายุจุดพีคกันหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเขาจะต้องเล่นให้ดีเพื่ออนาคตของการค้าแข้งเนี่ยเขาต้องเล่นปีนี้ให้ดีมากๆอย่างปกเกล้าอนันต์อย่างเงี้ยครับอายุอาจจะไม่ได้เยอะแบบเป็นตัวเลขหลักสามสิบปลายๆแต่คือว่าเขาเนี่ยลงเล่นในนามแบงคอกมานานเกินหนึ่งร้อยเกมมานานแล้วเลยสองร้อยมั้งและแถมก็ มีความสำเร็จทุกอย่างในแง่ทีมชาติและขาดแค่นามสโมสรที่เขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับไปซึ่งซึ่งปกเกล้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่ต้องระวังเรื่องของฟอร์มแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในคนที่โค้ชแบนชอบใช้ตั้งแต่อยู่เพื่อตำรวจนะครับแต่พอเอาเข้าจริงณวัยหนึ่งเนี่ยก็ต้องระวังด้วย ทุกคนเลยครับผมไม่ได้พูดแค่ปกเกล้าคนเดียวทุกคนเลยนะที่แบบว่าพ้นจุด ที่จะต้องเติบโตเป็นโหมดของการเล่นเพื่อรักษาสภาพแล้วไม่ได้บอกว่ามันไม่เก่งนะเว้ยเก่งมาตรฐานสูงอยู่แต่แค่ว่ามันมันมันจะเริ่ม drop ลงมาเส้นกราฟเริ่มไหลลงนะครับนิติพงษ์เสลานนท์นะครับ หรือจะเป็นอ่าโอ้เยอะนะครับเยอะเลยทศวรรษนะครับเพรีพัฒน์โนตชัยยาคือแบบโหไป คือต้องเล่นคือเขามีครอบครัวด้วยคือทำให้เขาต้องมุ่งมั่นมากกว่าเดิมเพื่อจะเล่นให้ได้ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ต้องทุ่มเทให้ทางโค้ชแล้วก็ตัวบอร์ดบริหารเห็นได้ก็เชื่อว่าเป็นปีที่ทุกคนจะใส่ในแม็กซ์ในปีที่ยังพอมีแรงเผื่อปีหน้าจะได้สัญญาใหม่อะไรอย่างนี้ครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนี่เป็นการมุมมองเบื้องต้นนะฮะโอ้แป๊บเดียวปาไปเจ็ดนาทีแล้วก็คร่าวๆประมาณนี้แหละครับจริงๆผมเชื่อว่าฟุตบอลไทยยังมีอะไรรออยู่อีกมากมายนะครับก็ยังไงรอดูว่าตอนตารางคะแนนเป็นท่าเรืออยู่นะสี่เกมรวดเลยเนี่ยถ้าตาม เอ่อบุรีรัมย์อยู่เนี่ยแบงคอกที่เพิ่งชนะเกมที่สองเนี่ยเขาจะกลับมาได้เร็วขนาดไหนเดี๋ยวรอดูกันในเกมต่อไปนะครับโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปพูดถึง UEFA Champions League หน่อยจับสลากระบบใหม่มันเร้าใจเบอร์ไหนทีมไหนเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาพูดถึงโปรแกรมนิดนึงแล้วก็เป็นการวิเคราะห์เชิงคิดเองเอาเองก็ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็อย่าโกรธกันนะครับโอเคประมาณนี้สวัสดีครับโอ้โหแปดนาทีกว่าเด้อ